ปกิณกะสาม ข้อที่หนึ่งภิกษุสมณเณร เพิ่งทำความศึกษาว่า เราไม่เป็นใครนะเรานะที่นี่ไม่เป็นใคร อย่าพึ่ง เยินถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะดื่มน้ำ นั่นแหละ จงจะดื่มน้ำก็นั่งเสียก่อน กินน้ำ นั่งเสียก่อนจึงกิน อย่ายืนกินปะบะทุกกฎ นั่นแหละหรือปากิติ ไม่เป็นไข้ เยินถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะเหมือนกันกับควาย ยืนไข้ไม่เป็นไรเป็นไข้ อารมณ์เป็นประจำปวดแข้งปวดขาไว้ นั่งลงมันก็หนักลุกขึ้นก็ยากผมก็ยืนถ่ายนะทุกวันถ่ายปัสสาวะนะ นั่งลงมันก็ปวดขาลุกขึ้นก็โอ้ย มันหนักปวด ก็จะขึ้นได้แต่ละครั้งมันยาก ก็เลยถือว่าเป็นคนไข้ยืนถ่ายปัสสาวะเว็บเว็บเว็บ ถ้าอยู่ห้องส้วมผมนะ แต่ออกจากห้องส้วมไปอยู่ป่าผมก็อดสานั่งเอานะ อย่าเดินถ่ายถ้ามีหมู่เพี้ยน <laughs> นั่นแหละเดินจงกรมอยู่ที่หอยาว ทำคืน เทวดาจะเบิ่งหำนะดูหำหลวงพ่อ มันเป็นไข้ลุกยากปวดขาเนี่ย นั่นแหละนั่งก็ปวดยืนก็ลุกขึ้นก็ปวดนักยืนถ่ายเอานะ นั่นก็ไม่เป็นไร ที่ให้รู้ตนเองกรัญญตารู้จักตัว นั่นแหละ ให้รู้จักตัวจากสมบัติของตนเอง พอที่จะทำอย่างไรก็ทำไป นั่นแหละอย่าเพิ่งบังคับให้มากเกินไปเสีย ถ้ามันเสียลงไปแล้วเสียเวลาอีกเป็นทุกข์ร้อนทอนใจ ธาตุขันธ์เป็นเครื่องส่งให้เป็นโรงงานใหญ่ อย่าเพิ่งเบียดเบียนเกินไปและเป็นโทษและให้เสียหวังนั่นแหละ อันนี้ข้อสำคัญให้เรารู้ ข้อที่สองภิกษุสมณเณร เพิ่งทำความศึกษาว่า เราไม่เป็นใคร จะไม่ม้วนเชละ ม้วนเชละ ถ่ายปัสสาวะ ม้วนเชละน้ำลายเชละคือน้ำลายถ่ายปัสสาวะ ลงใส่ของเขียวของสันของเกี้ยวของสันหญ้าหรือผักนั่น มันไม่ดีปัสสาวะอุจจาระมันโอ้มันร้อนนะไปถูกหญ้าถูกอะไรมันก็ร้อนตาย นั่นแหละหรือมีสัตว์อยู่ที่นั่นมีมดมีอะไรสัตว์ขามันสั้นๆไปไม่ได้ไปถูกก็โอ้ตายก็มี แม่ไส้เดือนถูกเงี้ยวนั่นดิ้นตายไปไส้เดือนมันแสบ นั่นแหละก็เราให้รู้แต่นักปราชญ์ท่านผู้รู้นะไปสู่ปลานะ จะถ่ายหนักถ่ายเบาไปไม่ไหวแล้ว ท่านก็เอาใบไม้มาลองไว้ก่อนใบไม้แห้งมาลองไว้ แปลว่าเราถ่ายใส่ใบไม้ดอกไม่ใส่ใส่พื้นดินนะ นั่นแหละอันนี้ก็รับรองได้ไม่เป็นไร แต่ถ่ายหนักนั่นโอ้เหลียวไปใส่ละไว้ เอาใบไม้แห้งมากรองๆถ่ายที่ใบไม้แห้งน่ะปลาดปลาดปลาด แต่ใบไม้แห้งก็เป็นไร เพี้ยนทั้งหลาย เต็มที่แล้วปวดหนักมันไปไม่ไหวมันออกให้มันออกเสียก่อนรักษาตัวนะ นี่ก็ไม่เป็นไรพ้นโทษได้ นั่นแหละไม่มีอะไรเซ็ตแต่ก่อนไปนะออกวิเวกเจียมเครื่องบริขารไปด้วย บังกระบอกน้ำล่างดาก ไปพร้อม ไม่ปันพื้นติดไปด้วย และผ้าเช็ดตูดเช็ดดากติดไปด้วย แล้วไปถึงปลานั่น อาจจะถ่ายก็มีแล้วน้ำอยู่ปลานะเทลงใส่บังกระบอกนั่นแล้วถ่ายเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เอาไปมั่งกระบอกไปเช็ดตูดนะ น้ำก็ไหลออกไปล้างสะอาดเอาไม่ปั่นพื้นเช็ดลงไปแล้วเอาน้ำล้าง สะอาดแล้วก็ผ้าเช็ดเรียบร้อย นั่นแหละแล้วก็ไป ข้อที่สาม ภิกษุสมณเณรพึงทำคงสว่า เราไม่เป็นไข้นะ จะไม่ถ่ายอุจจาระไปถ่ายปัสสาวะม้วนเขระ ลงใส่น้ำไส้น้ำสาร น้ำไส้คือสารนั่นน่ะน้ำไส้น้ำสันคือน้ำกิน ที่ห้องที่ใต้ถุนศาลาหลังใหญ่ นั่นแหละ หรือบ่อน้ำใดๆก็ดีเป็นน้ำสัน เราจงรักษาไม่ใช่สัตว์นะ เป็นคนสมบูรณ์แล้วจึงได้มาบวชเป็นพระเป็นเณร นั่นแหละ จงรักษาระเบียบคติอันนี้ไว้
ดังนั้น วันนี้ได้ขยายธรรมะ เห็นธรรมมาแต่ต้นจนสาร ก็พอเป็นเครื่องเตือนจิตใจของท่านผู้ใคร่ธรรมทั้งหลายธรรมะกโมภวังโหติ ผู้ใคร่ในศีลในธรรมคำสอนพระเจ้า ตั้งใจประพฤติวัดปฏิบัติอยู่เป็นนิจไม่ลดละไม่ประมาท ให้บริสุทธิ์ผ่องใสอย่างนั้น ก็จะเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขความเจริญ เกิดมีแก่ท่านในกาลการทุกเมื่อเทอญ